สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official สวัสดีครับมื้อนี้มา ยามแลงอากาศ แดดลมลมตกนะครับพี่น้อง ทางโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง นี่คือ การทำงาน หลังจากที่เราไปทำการแสดงมา กลับมาจากยโส กลับมาจากศรีสะเกษ เข้าบ้านมาเราก็ ทีมงานเรา ทีมบ่หลับบ่นอนเนาะครับพี่น้องตั้งเวที คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งเวทีเพื่อสิได้ ซ้อม แล้วก็สิได้ทำการ ไลฟ์สดวันที่20เนาะครับ วันที่20ที่จะถึงนี้ จะไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยปะทะ น้ำวิหกนะครับพี่น้องเต็มวงคือกันนะครับพี่น้องยกวงมาปะทะกันที่นี่เลย ครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับ ครับก่อนอื่นก็ มื้ออื่น บอกบุญนะครับ บอกบุญพี่น้องมาร่วมทำบุญ ถวาย เงิน มื้ออื่นนี่ถวายเงิน ผ้าป่าหรือถวายเงินต้นเงิน เพื่อซื้อ ที่ดินเขาวัดบ้าน น้อยหนองเหนือนี่นะพี่น้อง บ้านน้อยหนองเหนือก็จะอยู่นี่แหละพี่น้องนี่บ้าน พ่อใหญ่วือบ้านพ่อใหญ่สุรพลนะครับ นั่นนี่แหละ ก็คือ พูดถึงแล้วก็บ้านที่ตั้งนี่แหละ ที่ตั้งของโดม ที่ตั้งของสำนักงานสาวน้อยก็อยู่ เป็นลูกบ้านของ พ่อใหญ่วือหรือพ่อใหญ่สุรพลนะครับ นั่นแหละเฮาก็เลย หัวหน้าก็มีแนวคิดว่า ผู้ใหญ่บ้านเรามา หาเนาะครับเนาะเราก็มาถามว่า อยากได้ที่บังนี้ทาง พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็ว่าอยากได้ที่บังนี้ใส่วัดให้มัน เป็น สถานที่ที่วัดมันแคบนะครับซื้อเพิ่มมันอีก ก็เลยว่ามีความคิดเห็นมา เพิ่นก็เลย หนุ่มโจเนาะครับหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยมี โครงการขึ้นเนาะครับเนาะโครงการขึ้น ก็เลยแผ่ บอกบุญเนาะครับ ยังพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคน บอกบุญไปหาพี่น้องหลายๆท่านหลายคนมากอะ บริจาคทำบุญกันมาหลายแล้วครับพี่น้องถือว่าพี่น้องครับ ด้วย แรงศรัทธาเนาะครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ร่วมทำบุญกันแต่มื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อนำ เงินไปถวายจักบาทนั่น ฮู้นำกันมื้ออื่นเนาะครับพี่น้อง พี่น้องร่วมโดยตรงหรือพี่น้องร่วมทางโอนเนาะครับ พี่น้องก็จะได้ฮู้มื้ออื่นนี่แหละ และพี่น้อง FC แฟนคลับ ผู้อยู่ใกล้เนาะครับพี่น้องผู้อยู่ใกล้สำนักงาน ผู้อยู่ใกล้บ้านแพงก็มาร่วมเนาะครับ มาร่วมนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ มาแบบที่ว่านี่มารถแห่คันนี่ แห่ไปเด้พี่น้องนี่แห่ต้นเงินไปนี่ เฮาก็สิได้รถแห่คันนี้ล่ะรถแห่เฮานี่ล่ะ พร้อมศิลปินพร้อมทีมงานสาวน้อยไปกันเบิดเนาะครับพี่น้องไปเอาบุญมื้ออื่น ไปร่วมทำบุญนำกันไปร่วมถวายต้นเงินต้นผ้าป่านำกัน ร่วมกับพี่กับน้องที่โอนมาทาง บัญชีนะครับ หรือพี่น้องที่จะ ไปร่วมต่อยอด ต่อบุญอยู่ทางวัดก็เชิญแล้วพี่น้องเด้อเรียนเชิญเนาะ เพราะว่า บุญในครั้งนี้ก็ถือว่าร่วมกันเนาะครับ ร่วมกันสร้างร่วมกันทำเอารถบัสมาแต่ไสอีกบัดนี้ รถบัสคันนี้มาแต่ไสอีก ครับพี่น้องรถบัสมัน เพิ่นไปเฮ็ดหยังมาบ่ฮู้เนาะครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮา ชาว FC ชาว ไทยเนาะครับพี่น้อง FC ทั่วไทยพี่น้องทั่วโลก ทุกทางเมืองนอกทาง ต่างประเทศ ก็คงสิได้ ร่วมเนาะครับทำบุญกันมาหลายแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่า ทางสำนักงานเฮาทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเป็น ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเนาะครับให้พี่ให้น้อง เป็นเจ้าภาพหลักให้เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญ บอกบุญพี่น้อง เนาะครับเนาะมาร่วมกันครั้งนี้ก็ด้วย อนุโมทนาทานเนาะครับเนาะก็ขอบุญนั่นส่ง สูงส่งเนาะครับเนาะให้พี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจงมีแต่ ความสุขความเจริญพลานามัยสมบูรณ์เนาะครับเนาะร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่เด้อสิซื้อดินถวายวัดนี่ ถือว่าได้บุญมหาศาลเนาะครับเนาะ ด้วยคำว่าเงิน พี่น้องด้วยแล้วแต่ศรัทธาบาท10 บาทแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ100 200ก็แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องนั่นล่ะ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเนาะครับเนาะมื้ออื่นเนาะครับเนาะยังทันเนาะครับพี่น้อง พี่น้องที่โอนก็ยังทันอยู่ พี่น้องที่มาทำบุญร่วมก็ยังทันอยู่นะครับพี่น้อง ยังทันยังทันเนาะครับพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็จะได้ร่วมกันเนาะครับ เอา สำหรับพี่น้องเฮาก็คงสิบ่เบิ่งข่าวหลายๆช่องหลายๆช่องทางเนาะครับ ก็คงสิบ่นิ่งนอนใจเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมบ่หลับบ่นอนกำลังตั้งโครงสร้างขึ้นแล้ว ในส่วนของทีมงานเวที เอา ระวัง ระวังเด้อ ทีมงานเฮา เอา เงียบแต่ทางหลังครัว คือมิดอิ่มซิมปานบุญแล้วเถอะวะ ฮะ ไม่มิดอิ่มซิมคือบุญแล้วเด้ออาจารย์ ได้หยังกิน ให้หยังกิน
ไม่ครับ พักผ่อน
พักผ่อนติ
ครับ
นี่ล่ะการไปเฮ็ดงานมาด้วยการเหน็ดเหนื่อยเนาะ
ครับ
มิด เมื่อมึงอยู่มึงเช้ามาฮอดตอนใดล่ะ
ครับ พอโดนเตียวแล้วนอนในคืน
ติ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆ บ่องนอนดีคือต้องโพนว่ายังเว้นไหม
ครับ
โพนนั่นผมไปนอนยามใดนอนได้ มันบ่แดด มันเย็น
ไม่เนาะ
เนาะ
ครับผม
เย็นดีเลยดิ นอนมื้อใดกูบ่อยากลุก
สะอาดเลยดิ
โอ้ย พี่น้องนี่ สถานที่ก็เหมาะเจาะแล้ว ฝนตกมาหน่อยดินก็สิพออยู่จักหน่อยแล้ว ก็สิไคแล้วล่ะแหม มิดอิ่มซิมเลย ยายครัวยายหนุ่ยเฮ็ดหยังกินล่ะ
มีกับข้าวหลายอยู่
กับข้าวหลายอยู่บ่
นี่คนนะครับ มาให้หลายอยู่นะครับ
เออ นั่นล่ะ FC แฟนคลับให้
มาจากนั่นละ
พุ้นล่ะ ศรีสะเกษ ยโส
มานะครับ โอ้ ดีอยู่ ขอบคุณหลาย
ยโสก็เอามาให้เด้ ไปเห็น
ครับ
มาบักหลายเลย แล้วไปศรีสะเกษได้อีก เอาดีอีหลีดิ
แม่นๆ
ดีจนว่าบ่ได้ซื้อพุ้นล่ะเฮา
แม่นครับ ได้ต้อนรับดีอยู่
ต้อนรับจนได้ เท่าวันนี้ได้กลับมากินฮอดเฮือน
ครับ ได้กลับมากินที่แล้วครับ
แม่น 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 ดีครับ ขอให้พี่น้อง FC เฮา มื้ออื่นก็ไปทำบุญนำกันตั๊ว มื้ออื่นนะ
ครับ มื้ออื่นก็บุญเดียวดิ
นี่แหละบุญแห่ต้นเงินไปถวายวัดป่า วัดอันบ้านพญาวือนี่แหละ ที่เงินบริจาค ที่หัวหน้าบริจาคเงินซื้อที่ดินของวัดนี่แหละ
ครับ
ก็สิรถแห่เฮาตั๊ว
ครับ
รถแห่บ่ได้จ้างนะ
เอา
หาบุญจังอาจารย์ดนตรีสิไปทำบุญนำกันตั๊ว
แม่นครับ
ม่วนฮึบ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 ไปแล้วเฮาแห่ไป ไปเอาบุญบ้านพญาวือนี่ บ้านเฮาก็ถือว่าบ้านเฮาเด้
ครับ
นี่เฮาอยู่นำเพิ่นนี่วัดนี่ เฮาก็อยู่พื้นที่ของพญาวือ
เขาก็อยากนั่นดิ
เขาขยะ
ครับ
เอา ดีดีดี ทำความสะอาด อันนี้อาจารย์บูดนะครับ เราเป็นคนบ่อยู่บ่เซาดอก เฮ็ดหยังบ่ได้ เราสิงอกๆแงกๆ สิบ่คือหมู่ เราสิต่างหมู่อยู่ งอกๆแงกๆ เราเห็นแล้วบ่ได้ บ่ได้แล้ว เราเป็นคนจังซี่ล่ะ เดี๋ยวก็เฮ็ดได้กิน เดี๋ยวก็เก็บขยะอยู่นี่แหละครับ เออ เอา เฮ็ดไป ส่ำบ้านส่ำเฮือนส่ำซานเฮานั่นล่ะ แม่นเฮาอยู่นี่ก็แม่นเฮือนเฮา บ่องที่พักอาศัยเฮา ก็ถือว่าส่ำบ้านเฮาเนาะครับ นี่ เต็มอยู่นี่ บ้าน 100 หลังนี่ โอ้ จักหน่อยก็สิได้ขยายเขตแล้วนี่ ขยายอันบ้านเลขที่ ขยายชุมชนแล้ว พ่ออาทิตย์ไปทางไหนเนาะ พ่ออาทิตย์เนาะ เอ้ เอา พักผ่อนกันเนาะครับเนาะ เมื่อยล้าจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมา ไปหาเงินหาหยังมาก็พักผ่อนกัน เอาพี่น้อง นี่ให้กำลังใจกันอยู่กับพี่กับน้องนั่นล่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาให้กำลังใจ ก็อย่าลืมมาทำบุญร่วมกันมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ มา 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 เอา ขอบคุณทุกการติดตามเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับ